มาแล้วพี่น้อง สองพ่อลูก พ่อเพิ่นไปฮับ
พ่อข่อยแท้
เมื่อยบ่ เมื่อยเฮียนบ่ลูก คือว่าเว้าอ้อยๆ แท้ ฮะ นางลุงนะพา สบายดีป้าลุง
สบายดีจ้าป้าลุง
เฮียนหยังมื้อนี้นะ ฮะ
วิชา
เฮียนวิชาภาษาลาว
เฮียนภาษาลาว ภาษาลาว พี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะ เอาแม่สิไปแหละแม่นะ ไป ไป ไปเปลี่ยนเสื้อผ้า อาบน้ำอาบในไปลูกไป มันฮ้อนไป
ไปไสแม่
ไปเบิ่งมันไม่อัด สบายดีพี่น้อง
สองอ้นนี่สิพากันไปเลาะซื้ออันนั้นเด้อพี่น้องเด้อ สิพากันออกไปข้างนอก สิไปซื้อแผ่นไม้อัด สิมาเฮ็ดป้ายให้สาวแป๋ง แบบป้ายชั่วคราวหั้นนะ คันป้ายใหญ่ๆ ใส่อันไฟใส่หยังแหละ ถ้าเพิ่นมาพวกเพิ่นจั่งสิ เฮ็ด อันนี้เฮ็ดชั่วคราวให้ สิให้กะหน้าแหละเป็นคนเฮ็ดให้ ใส่หลักใส่หยังให้ใหม่ เพราะว่าอันเก่ามันขาด มันหมุ่น มันมีเบิดละพี่น้องเอ้ย อันลูกสาวเจ้าให้เงินข่อย 300,000 เด้อ เบิ่งนำกันว่าข่อยสิซื้อเพียงแหน่ครับ มันบ่เบิดปานนี้ดอก เอาไปเผื่อไว้
เฮ็ด ซื้อไม้อัดซื่อๆ กับหลอดไฟ หลอดไฟน่ะ เพิ่นให้ซื้อแต่สองหลอดก่อน นางน้อยว่า เอาเข้าห้องโถงกับห้องน้ำซะก่อน หลอดไฟน่ะ
ขาดห้องเดียว
ห้องเดียวน่ะมีสามดอกเด้อซั่น
ห้องเดียวมีสามดอกบ่
เอา มันมีทางนอกบนเฮือนครัวทางหลังเด้ ก็มีได้ ในห้องน้ำอันหนึ่ง ในห้องโถงอันหนึ่ง
เออ ใส่แต่ในห้องน้ำกับห้องใหญ่หั่น เออ แนวนั้นก็ตามผู้บอกเขาเลยเนาะ คือนางน้อยเพิ่นผัดเด็กน้อยเนาะพี่น้อง เพิ่นก็บ่ฮู้ซื้อฮู้หยัง แม่น แต่เฮานี่แหละเป็นคนเฮ็ดให้ คนไปเฮ็ดให้
เพิ่นก็เด็กน้อยพี่น้องเอ้ย เพิ่นยังบ่ฮู้หยัง เฮ็ดหยังก็ต้องถ่าให้บอกเนาะ คือ FC ว่า อัน เด้ เป็นหยังต้องถ่าให้อ้นใหญ่บอก ก็มีเม้นเข้าไปในคลิปอ้นก็
ต้องบอก
แม่เฮายัง
สองสามคนพี่น้องว่า เป็นหยังต้องให้อ้นใหญ่
อาบให้มีแฮงโลดลูก ไปอาบให้มันมีแฮงไป เปลี่ยนเสื้อผง
ต้องบอก เสื้อผ้า พี่น้อง เพิ่นเป็นเด็กน้อย เพิ่นยังบ่ฮู้จักหยัง ต้องบอกเด้อพี่น้องเด้อ ยังบ่ฮู้เฮ็ดซ้ำ คือคันสิสมเทียบใส่กับอ้นสองอ้นนี่ โอ้ย ผ่านมาหลายพี่น้อง เออ ผ่านฮ้อนผ่านหนาวมาหลายแล้วเนาะ อ้นฮู้เฮ็ดฮู้อันนั้นแล้ว บ่ถ่าให้บอก อันนี้เพิ่นยังบ่เคยทุกข์ บ่เคยผ่านฮ้อนผ่านหนาวมา เพิ่นบ่ฮู้เด้อพี่น้อง
เฮากับผู้ใหญ่ หาก็แยกจากแม่เพิ่นนี่
เออ หาก็แยกออกจากแม่
หาก็ออกจากแม่แล้วก็มาอยู่นำมันข่อยเลย ว่างั้นเถาะไป ยังบ่เพิ่นบ่ทันละเคยไปอยู่นำคน บ่เคยอยู่นำคนอื่น เฮาผัดเป็นคนใช้ เขาก็เป็นแล้ว เป็นพี่สังก็เป็นมาแล้วเนาะอ้น มันก็เลย อันนั้น
ແມ່ນແຫຼະ.
ນັ້ນເຂົາພັດລູກຜູ້ມີເງິນມີຄຳແດ່ ນາງນ້ອຍກໍໄດ້ ເຮົາກໍຄ່ອຍບອກຄ່ອຍສອນເຮົານີ້ແຫຼະ ມາຢູ່ນຳເຮົາກໍໄດ້.
ກໍບອກຄ່ອຍສອນແຫຼະ ມັນເວົ້າພື້ນກໍສ່ຳແມ່ມີທຸລະກິດວ່າຊັ້ນຊະ. ອ້ນກະກັບອ້ນໃຫຍ່ນີ້ກໍບອກວ່າໃຫ້ເຈົ້າຢູ່ນີ້ດູແລຫ້ອງເຊົ່ານີ້ ຄັນແມ່ເປີດຮ້ານຢູ່ພຸ້ນກະເນາະ ໃຫ້ສາວນາງໃຫຍ່ກັບນາງໄຂ່ມຸກນະບໍລິຫານທາງພຸ້ນ ພໍ່ແມ່ມີໃຫ້ໝົດ ແລ້ວບໍລິຫານ ເວົ້າຊະ.
ໃຫ້ເພິ່ນໄປເສຍຫຍ້າເສຍຫຍຸກນຳໝູ່ນັ້ນແຫຼະ ແນວດິນຕົວເອງ ສ່ຳເຮືອນຕົວເອງ ດິນຕົວເອງ.
ແມ່ນແຫຼະ ອະນາໄມເອົາ ເຮັດແນວໃດມັນຈຶ່ງດຶງດູດລູກຄ້າເຂົ້າມາເຊົ່າມາຢູ່ວ່າຊັ້ນຊະ.
ແຕ່ວ່າເຮົາເປັນຜູ້ໃຫຍ່ທີ່ເຮົາຕ້ອງພາເຮັດຄືເກົ່າ ເພາະວ່ານາງນ້ອຍກໍຄືວ່າຄຳວ່າເດັກນ້ອຍເນາະ ນະ ເຂົາກໍຍັງບໍ່ກະຕືລືລົ້ນເຮັດແນວອັນຂອງກະຈອກກະແຈກແນວນີ້
ຍັງບໍ່ຮູ້ຢາກໄດ້ຢາກມີດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຢາກໄດ້ຢູ່ ເລື່ອງຢາກໄດ້ນາງຢາກໄດ້ຢູ່ ແຕ່ວ່າຍັງບໍ່ຮູ້ເຮັດທາງແບບນີ້ ແບບນີ້ນາງບໍ່ຮູ້
ຍັງບໍ່ຮູ້ເຮັດ.
ໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງ ບັດນີ້ຊິໄປຊື້ໃຫ້ເພິ່ນກໍເດີ ໄປຊື້ແລ້ວກໍມື້ອື່ນພຸ້ນແຫຼະ ຊິໃຫ້ການາເປັນຄົນເຮັດປ້າຍເຮັດເປີຍໃຫ້ນະກໍໄດ້.
ເຮົາຊິໄປຊື້ຫຼອດໄຟກັບໄມ້ອັດເນາະ ໄປເບິ່ງກ່ອນພີ່ນ້ອງ ໄປຕິດຕາມໄປເບິ່ງນຳກັນເດີຈ້າ.
ເສົາເສີນະກະມີແລ້ວບໍ່ບຸ?
ນັ້ນແຫຼະ ບໍ່ໄດ້ຍາກ ໄປເບິ່ງເລີຍ.
ເສົາສອງຕົ້ນ.
ຖ້າບໍ່ມີກໍໄດ້ໄປຊື້ອີກແລ້ວ ເສົາແມ່ນບໍ່ 10 ພັນ 20 ພັນ ເສົາສ່ຳອັນແຂນສ່ຳຫຍັງ.
ຊື້ເສົາລະຂົວນັ້ນ ພໍ່ຖາວັນນີ້ກໍໄດ້ ຂ້າງກຳແພງນີ້ເດ້.
ແມ່ນລະ ແຕ່ວ່າມັນຈັກຊັ້ນໄດ້ລະຫະ ມັນບໍ່ມີແຕ່ແມັດດຽວນະ. ເອີ ສ່ຳນີ້ ສ່ຳເສົາອັນນີ້ຊື່
ໆ. ເສົາມັນຕ້ອງ 2 ແມັດ 50 ຂຶ້ນໄປເນາະ. ເອົາໄປໆ ພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ຍ ເບິ່ງທີ່ລັກຂ້ອຍອັນແປງທາງພີ່ນ້ອງເອີຍ ລຽບແລ້ວ.
ຄັກເນາະ ບັດນີ້ເນາະ ລາວເຮັດ ໂອ້
ນັ້ນແຫຼະ ມີປະໂຫຍດແລ້ວບາດນີ້.
ຄ່ະ ອັນນີ້ຄືປະໄວ້ນີ້
ຈັກເພິ່ນລືມລົດບໍ່ ຫຼືໃດ ເພິ່ນເຮັດແລ້ວເພິ່ນຄືຖິ້ມລໍ້ເລີຍ ເພິ່ນຄືຖິ້ມລໍ້ໄວ້ນີ້ ເພິ່ນເຮັດແລ້ວລະຄ່ະ.
ທັງຈົກພ້ອມ.
ເອີ ອັນເປັນຫຼຸມເປັນບໍ່ ນີ້ໄດ້ປ້າຍອັນເກົ່ານີ້ພີ່ນ້ອງ ປ້າຍອັນເກົ່າຂອງເພິ່ນ ເບິ່ງຖ່າຍຮູບກ່ອນ. <laughs> ເຫຼືອມີແຕ່ຄຳວ່າໄຫ້ ເຫຼືອມີແຕ່ຄຳວ່າໄຫ້ ປ້າຍອັນເກົ່າ. ເອີຍ ຊິຖາມເບິ່ງເດີພີ່ນ້ອງ ລາຄາເທົ່າໃດ?
ຫຼອດໄຟເຮົາໄປຊື້ຕະຫຼາດບໍ່?
ບໍ່ ຊື້ນີ້ແຫຼະ. ຫຼອດໄຟກໍຊື້ນີ້ເລີຍ. ເຮົາຊິເອົາແຜ່ນໄມ້ອັດແບບໃດເນາະ ດຽວໄປເບິ່ງກ່ອນ.
ຈອດຢູ່ຮົ່ມເນາະ. ກຳລັງຊິໄປຖາມເດີພີ່ນ້ອງເດີ ມາເບິ່ງໄມ້ອັດເຮັດປ້າຍໃຫ້ສາວແປງ.
ລາງໄຟລາງບຸລີແມ່ນບໍ່?
ລາງ
ເອີ້ນວ່າລາງບຸລີແມ່ນບໍ່?
ລາງຫຍັງ?
ລາງເທົ່າໃດລະອ້ນ?
ເທົ່າໃດນີ້?
ຕົວນັ້ນເຈົ້າບໍ?
ເອີ
ອັນນັ້ນເຈົ້າ 55,000.
55.
50 ກໍບໍ່ໄດ້ບໍ?
ເອົານຳ 53 ໄປ.
ຊິເອົາສອງອັນ.
53 50 ກໍໄດ້ບໍ່ນາງ? ຫຼຸດໃຫ້ເອື້ອຍດີກວ່າ.
ບໍ່ໄດ້ບໍ? ຊິເອົາສອງອັນ.
ເອື້ອຍຊິຊື້ໄມ້ອັດອີກນີ້. ເອື້ອຍຊິຊື້ໄມ້ອັດແຜ່ນໜຶ່ງ ດອກໄຟສອງອັນ.
55 ເພິ່ນຫຼຸດໃຫ້ 50 ເດີພີ່ນ້ອງ ສອງອັນນີ້.
ແມ່ນວ່າຢູ່ໃນຫ້ອງນ້ຳກະອັນຍາວບໍ່ອ້ນ?
ອັນສັ້ນລະຫວາ?
ຮະ?
ອັນສັ້ນຕິ.
ແມ່ນບໍ່?
ຄຳສັ່ງກະຕິດທາງນອກເອົາ ໂອນ ແລ້ວໄຕ້ໄວ້ ເວລາເຂົ້າຫ້ອງນ້ຳເຮົາກະໄຕ້ບັດນີ້ນະ ມັນກະຮຸ່ງ.
ແຕ່ເອື້ອຍສັງເກດຕາມເອື້ອຍຢູ່ນະ ຄືຊິອັນຍາວນະ.
ບໍ່?
ເອົາອັນມີລາງ ຢ້ານມັນເສຍນຳລາງມັນແດ່ ເພາະວ່າ ເສຍນຳລາງ.
ມັນກໍ ແມ່ນລະ.
ແຜ່ນໄມ້ອັດນາງ ນາງ ອັນນີ້ ມັນມີນັອດ ມັນມີນັອດຢູ່ໃນນີ້ບໍ່?
ໂດຍ ນັ້ນຄ່ະ.
ເອີ ເອີ ເດເນາະ ມີນັອດຢູ່.
ເອົາອີກເນາະ ໄມ້ອັດຈັກແມ່ນ?
ໄມ້ອັດ ໃຊ່ ໃຊ່.
ມາເບິ່ງໄມ້ອັດຕໍ່ພີ່ນ້ອງ. ແຜ່ນເທົ່າໃດໄມ້ອັດ?
ໄມ້ອັດກໍໂຕ 8 ມິນແມ່ນ 85,000.
85.
ໂດຍ.
8 ມິນ 85,000. ເຈົ້າວ່າຫຼຸດໄດ້ແຜ່ນ 80 ໂອນ.
ຫຼຸດໄດ້ຢູ່ນະ.
ໄດ້ 83.
ໄດ້ແຕ່ 83.
80 ກໍບໍ່ໄດ້ນະ.
ເພາະວ່າເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ອັນນະ ເອົາກຳໄລຫຼາຍ ແຜ່ນລະ 2-3 ພັນ.
ເອີ ເອົາແຜ່ນ
ເອົາ 8 ມິນແຜ່ນໜຶ່ງເນາະ.
ເອົາຕົວລຸ່ມເດີ.
ເອີ
ອັນນີ້ມັນເປັນຕາ
ດຽວໆ ເອົາລໍ້ມາເອົາບໍ່ ຫຼືວ່າແນວໃດ?
ເອີ ຊິເອົາລໍ້ມາໃສ່ເອົາ.
ໂດຍ.
ໂທບັດນີ້ ໂທຫາອັນສາມລໍ້ບັດນີ້.
ຂ້ອຍໂທແລ້ວ ຂີ່ໄປນຳເອົາມາເລີຍ.
ບໍ່ ເອີ ໄປຊະ.
ໄປນຳສາມລໍ້ເດ້ ແລ້ວກໍສີກະປ໋ອງໜຶ່ງ.
ສີເອົາສີ
ສີກະປ໋ອງນ້ອຍໆ ຢ່າງນັ້ນ ເອົາຟອຍນ້ອຍໆເດີ.
ໂດຍ.
ສີຂາວ.
ຊື້ສີໄປນຳທາປ້າຍ.
ອັນໄດ້ນາງຟອຍ ເອີ ເພື່ອມາທາສີຟ້ານະ.
ຟອຍສອງອັນເນາະ.
200,000 ເດີ 210,000 ຊິເປັນ
ຮະ? ເພີ່ມໄຟ
212,000.
212,000 ກີບ.
12,000 ແລ້ວຊິຈ້າງລໍ້ອີກ ເຮົາເອົາເມືອບໍ່ໄດ້ ແບບເຮົາຊິຕັດເຄິ່ງແລ້ວເຮັດແຜ່ນໃຫຍ່ໆເລີຍນະ ຂຽນ
ເຮັດສອງໜ້າເນາະ.
ເອີ ເຮັດແນບໃສ່ກັນເດ້ ຂຽນຝັ່ງນີ້ແດ່ ຂຽນຝັ່ງນີ້ແດ່ ຈັ່ງຊັ້ນດອກວ່າ.
212,000 ອັນນັ້ນ ພວກອັນນັ້ນ ໄມ້ອັດກັບດອກໄຟນີ້ ງານຖ້າລໍ້ມາເນາະ.
ຊື້ສີນຳ ສີຂາວ ເພາະວ່າຂອງອ້ນມີສີຟ້າຢູ່ແລ້ວນະ ຊິທາສີຟ້າ ເອົາສີຂອງຂ້ອຍເອງຫັ້ນນະ ເອົາສີຂອງຂ້ອຍທາສີຟ້າລາບຊະກ່ອນ ແລ້ວຈັ່ງເອົາສີຂາວແຕ້ມ. ໃຫ້ກາໜ້າເປັນຄົນເຮັດ ຂ້ອຍເຮັດບໍ່ເປັນດອກ ຂ້ອຍເປັນແຕ່ສາທິດພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs> ຂ້ອຍເປັນແຕ່ບອກເອົາແບບນີ້ແບບນີ້ ຂ້ອຍບໍ່ເປັນເຮັດ. ມີໃຜໄມ້ອັດ ທັງເບິດກະ 212,000 ເດີພີ່ນ້ອງ ຈ່າຍຮຽບຮ້ອຍ. ລໍ້ກໍມາແລ້ວພີ່ນ້ອງ ແຜ່ນໜຶ່ງ ຍັງບໍ່ໄດ້ຖາມຄ່າລໍ້ລາວຈັກເທົ່າໃດ. ເອົາ ມາຮອດເຮືອນແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຄ່າລໍ້ລາວ 10,000 ກີບ ນາງນ້ອຍຈ່າຍເລີຍ.
ຈ່າຍແລ້ວ ຈ່າຍແລ້ວ.
ເບິດ 200,000 ປາຍ.
ເສຍເງິນອີກແລ້ວຈ້າ.
ໂອ້ຍ ໜ້ອຍດຽວໜຶ່ງ.
ນາງນ້ອຍມາຢູ່ພີ້ເລີຍເດີພີ່ນ້ອງເດີ ນາງນ້ອຍບອກລົງມາ.
ມາບໍລິຫານພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າແມ່ມີທຸລະກິດຢູ່ພີ້ແຫຼະເນາະ.
ພໍ່ແມ່ໃສ່ເທີແລ້ວກໍຕ້ອງບໍລິຫານເອົາແຫຼະເນາະ.
ດີແລ້ວ ພໍ່ແມ່ມີພຽບພ້ອມໃຫ້ ມີທຸລະກິດໃຫ້ເຮັດ.
ໂອ້ຍ ໃຜກໍຢາກເກີດເປັນລູກແມ່ເຈົ້າເດີ.
ໂອ້ຍ
ສະບາຍແລ້ວເຈົ້ານະ.
ຢາກທຸກຢາກຍາກ ໃຜກໍຢາກລວຍ.
ຕັດເຄິ່ງ.
ຂ້ອຍຍັງບ່າວເຂົາມາຫາຕັດ.
ໄດ້ ໄດ້ ໄດ້.
83,000 ບໍ? ຕາມບິນນັ້ນລະ.
ຕາມບິນ.
ໂອເຄ ດຽວບິນ.
ຂອບໃຈເດີ. ເອີ ນ້ອງນັດ ນ້ອງນັດ. ແດດຂະໜາດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ວຽກຕໍ່ໄປກໍຂອງກາໜ້າເປັນຄົນເຮັດເດ້ພີ່ນ້ອງເດີ ໃຫ້ກາໜ້າເປັນຄົນຈັດການ. ໄດ້ແລ້ວຂອງກໍ
ຄລິບນີ້ກໍຂໍລາໄປກ່ອນເດີຈ້າ ຝາກກົດໄລກົດແຊຊ່ອງລຸງນະພາສາວເຊໂນແດ່ເດີຈ້າ. ລາໄປກ່ອນເດີຈ້າ ບາຍບາຍ. ຕິດຕາມຕອນຕໍ່ໄປເດີຈ້າ ໃນຊ່ອງກາໜ້າຕາໂອນຈ້າ.